ครับครับขอบคุณมาก ครับตอนนี้ คุณทักษิณจะเป็นนิติกรของโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็คุณสยามเป็นศูนย์คอมโรงพยาบาลและพี่สมบัติเป็นงานประชาสัมพันธ์ พอดีก็
เป็นเกี่ยวเกี่ยวกับอะไร
ก็คือ
นะ
มันนั่งก่อนให้
นิดเอาน้ำมาหน่อย
กลางว่ามีคนเนี่ยไปประกาศขายข้อมูลโรงพยาบาล ว่าข้อมูลเกี่ยวกับคนไข้ทางอินเทอร์เน็ต เขาจะเป็นเว็บพวกขายข้อมูลครับผมเว็บ dark web เขาใช้ว่า dark web
คล้ายๆพวกแฮก
เออแฮกเกอร์
แบบแบบสระบุรีป่ะพี่
ฮะแต่ว่าของเราเนี่ยไม่เหมือนกัน ของเขาเนี่ยคือได้ไฟล์ข้อมูลไปแล้วประกาศขายเราก็ได้ตรวจสอบข้อมูลมาปรากฏว่า เป็นไม่ใช่ระบบปฏิบัติการข้อมูลคนไข้ในฐานโรงพยาบาล นะครับเป็น เป็นโปรแกรมที่ทางทีมงานเขียนเพื่ออำนวยความสะดวกแพทย์และพยาบาลในการดูแลคนไข้ เช่น ที่ที่ไฟล์ที่เขาโชว์ภาพเนี่ยก็จะเป็นไฟล์เกี่ยวกับเรื่องของ ข้อมูลที่คนไข้มานอนโรงพยาบาล แล้วก็ทางทีมเนี่ยจะดึงเฉพาะหัวข้อมาก็คือรายชื่อคนไข้รายชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็รายชื่อแพทย์
รายชื่อประวัติแพทย์ที่รักษา
ประวัติไม่มีไม่มีประวัติการรักษา ที่ที่เขาโชว์นะฮะแล้วที่เราทำโปรแกรมนี้มา แล้วก็ อย่างอื่นระบบปฏิบัติการใหญ่เขาไม่ได้ไปยุ่ง ที่เขาประกาศขายคือตรงนี้นะครับ แล้วก็ทีมได้ตรวจสอบตอนนี้ทางตอนนี้เราประสานกับ ศูนย์เรื่องความปลอดภัยเรื่องไซเบอร์นะส สกมชนะครับ แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขศูนย์เทคโนโลยีนะครับ แล้วก็ศูนย์ดิจิทัลก็แนะนำว่าให้พื้นที่เนี่ย ต้องมาแจ้งความลงบันทึกประจำวันว่าเราถูกแฮ็กข้อมูล ว่าเผื่อจะได้เป็นกลไกกระบวนการในเรื่องของทางด้านบังคับใช้กฎหมายต่อไป
มันรู้ข้อมูลอย่างอื่นไหมว่าใครใครเข้ามา
ว่าข้อมูลที่เขาประกาศขายในวันนี้มีอะไรบ้างเราทราบตรงตรงนี้ขั้นต้น แต่ลึกไปทั้งหมดเนี่ยเราก็คงยังไม่ทราบได้ แต่ที่เขาเอามาโชว์ เนี่ยเราทราบว่าว่ามีอะไร ครับผม เอ่อ พอดีทาง เรื่องความมั่นคงทางไซเบอร์นะ